ข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่าปล่อยแตงโมมวล m1 นะครับและส้มมวล m2 จากตึกสูง h พร้อมกัน จงอธิบายว่าแตงโมและส้มจะถึงพื้น อย่างไร เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นนะครับ ข้อนี้เนี่ยผมสันนิษฐานว่าโจทย์เนี่ยน่าจะไม่พิจารณา ตัวแรงต้านของอากาศร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตามเซนส์ของเราเรารู้ว่า ตัว แตงโมเนี่ยนะครับถ้าพิจารณาความจริงนะเอาเฉลี่ยเนี่ยเราจะพบว่า M1 เนี่ยมันต้องมากกว่า M2 แน่ๆนะครับแต่เหนือสามัญสำนึกครับเราจะมองว่าการที่ตัว วัตถุใดก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันมีมวลมากมันก็ตกถึงพื้นพร้อมก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเรามาพิจารณาในกรอบที่ว่า ในห้องสูญญากาศนะครับก็คือเราทำการสูบอากาศออกให้เมี่ยงเกี้ยงนะครับนะเขาเรียกว่าห้องสูญญากาศ แบบ 100% นะครับแบบเกือบ 100% เนี่ย นะครับเราจะพบว่า เมื่อเราใช้สมการนะครับนะคือเดี๋ยวผมเขียนง่ายๆก็ อันนี้คือตัวแตงโมนะครับตัวนี้คือส้มนะครับตกถึงพื้นนะครับใน ตัว ระดับนะครับความสูงที่เท่ากันนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่า โอเค ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราใช้นะครับความรู้เรื่อง งานและพลังงานเลยว่าถ้าเกิดเราเซตจุดนี้คือจุดที่1มันระดับเดียวกันนะ โอเคจุดนี้จุดที่2เลยเพราะว่านะครับที่พลังงานจุดที่1เนี่ยมันจะต้องเท่ากับที่พลังงานจุด2ใช่ไหมครับโอเคไหมจุดที่1เนี่ยมีอะไรฮะก็ตามที่ผมเคยบอกไปก็เป็นนะถ้าเราพิจารณาของตัวแตงโมนะฮะก็คือ M1GH โอเค นะครับเท่ากันกับ โอเคนะฮะก็เท่ากันกับเศษ1ส่วน2 M1 V กำลัง2เพราะฉะนั้นเราพบว่า V เท่ากันกับอะไรครับ square root 2GH อันนี้คือในกรณีที่เรามอง M1 นะฮะก็คือมองในรูปของ ตัวเมลอนใช่ไหมครับอันนี้คือของแตงโมนะ เราจะเห็นว่าตัวอัตราเร็วที่ขณะกระทบพื้นก่อนกระทบพื้นด้วยซ้ำเนี่ยมีค่าเท่ากับ square root 2GH นะนี่คือแตงโมนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองอีกอันหนึ่งก็คือในมองของ orange ใช่ไหมครับหรือส้มเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าพลังงานที่จุดที่1เท่ากับพลังงานที่จุดที่2เหมือนกันนะครับก็เป็น M2GH เท่ากันกับเศษ1ส่วน2 M2V กำลัง2ก็ตัดใช่ไหมครับ ตัดก็จะได้ V เท่ากับ square root 2GH โอเคนะครับอันนี้คือของส้ม จากที่ผมเขียนมาคุณจะพบว่า อะไรครับ จะพบว่าความเร็วปลายเนี่ยนะครับมันมีค่าเท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแตงโมหรือส้มก็แล้วแต่นะครับ เนื่องจาก สมการหรือ result ที่เราได้เนี่ยนะครับ มันไม่มี ผลของตัว mass นะครับแทรกอยู่ในระบบสมการของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตัด ปัญหาที่ว่ามวลมากกว่ากันเนี่ยจะส่งผลให้ความเร็วปลายต่างกันเนี่ยอันนี้ตัดทิ้งได้เลย นะครับ จะพบว่า h ก็ h เดียวกัน นะครับ แล้วก็ค่า g ก็เดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีแรงต้านของอากาศมาเนี่ยนะครับ มันก็มวลก็จะมีผล นะครับ เช่นรูปทรงของวัตถุอะไรพวกนี้ก็จะมีผลไหมใช่ไหมครับ อันนั้นคุณก็ต้องพิจารณาโดยใช้หลักการ classical mechanics ที่เราได้ร่ำเรียนตั้งแต่สมัยปี 2 ใช่ไหมครับ ประมาณนั้นแล้วก็ทำการแก้ สมการเชิงอนุพันธ์โอเค อันนี้คือเราได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ จากนั้นคุณก็สรุปเลยว่า วัตถุ 2 สิ่งนี้นะครับจะมีค่าเท่ากันนะครับ ผมพูดใหม่นะโอเคเราก็สรุปนะครับ ผมอาจจะพูดมั่วไปนิดนึง ก็คือแตงโม และส้ม จะ ตกถึงพื้น ด้วย อัตราเร็ว ที่เท่ากัน เนื่องจาก มวลไม่มีผล กับ speed นั่นเอง ประมาณนี้ก็สรุปแบบนี้ไปใช่ไหมครับ โอเค โอเคเนาะประมาณนั้นนะครับ คุณก็ ลองทบทวนนะครับประมาณนั้น นะครับ เวลาเขียน ให้อาจารย์ดูก็เขียนอย่างนี้ให้ดูก่อน แล้วก็ไล่ตรงนี้ อาจจะเขียนว่าพิจารณาแตงโม แล้วเขียนตรงนี้ลงมา แล้วพอเขียนตรงนี้เสร็จใช่ไหมก็พิจารณาส้มก็เขียนตรงนี้มา แล้วก็ทำการใส่จุด 3 จุดลักษณะนี้ไว้ว่าดังนั้นหรือ so that ก็เป็นการสรุปผลว่าสิ่งที่เราเขียนมานั้นมันเชื่อมโยงกันอย่างไรใช่ไหมครับ มัน connection ยังไง ประมาณนั้น ก็ไม่มีอะไรครับข้อนี้ก็ง่ายๆ